รายงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice นายนพพรกาแก้ว โรงเรียนเมืองแกพิทยาสรรค์ ตำบลเมืองแก อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ประเภทของนวัตกรรม วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน เรื่อง การพัฒนาการจัดกิจกรรมจิตศึกษา เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตของผู้เรียน ด้านบูลลี่ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ความสำคัญของนวัตกรรม วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ปัญหาการบูลลี่ หรือการกลั่นแกล้งกันในโรงเรียน เป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจ และพฤติกรรมของผู้เรียนอย่างมีนัยสำคัญ การบูลลี่อาจเกิดขึ้นในรูปแบบของการใช้คำพูดที่รุนแรง การทำร้ายร่างกาย การกีดกันทางสังคม หรือแม้แต่การคุกคามทางออนไลน์ ซึ่งส่งผลให้ผู้ถูกกระทำเกิดความเครียด วิตกกังวล ขาดความมั่นใจในตนเอง และอาจนำไปสู่ปัญหาทางพฤติกรรม หรือภาวะซึมเศร้าในระยะยาว การจัดกิจกรรมจิตศึกษา เป็นกระบวนการพัฒนาที่สำคัญที่ช่วยพัฒนาทักษะชีวิตของผู้เรียน ให้สามารถเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆ ในสังคมได้อย่างเหมาะสม เพราะข้อมูลการบูลลี่ด้วยการใช้ตัวอักษรผ่านโซเชียลมีเดีย ประเด็นที่คนไทยมักใช้พูดเหยียดหรือบูลลี่กันมากที่สุด คือเรื่องรูปลักษณ์ เพศ และความคิดกับทัศนคติ ระดับการศึกษาที่ใช้คำบูลลี่มากที่สุด พบว่าเป็นระดับมัธยมศึกษา วัตถุประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน วัตถุประสงค์ 1 เพื่อให้นักเรียนได้ตระหนักรู้และอันตรายที่เกิดจากการบูลลี่ 2 เพื่อเสนอแนวทางการแก้ปัญหาที่เกิดจากการบูลลี่ เป้าหมาย เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ได้พัฒนาความคิด ได้คิด วิเคราะห์ แก้ปัญหา เกิดการเรียนรู้อย่างเข้าใจ สามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตัวเอง และอันตรายที่เกิดจากการบูลลี่จำนวนร้อยละ 95 เชิงคุณภาพ นักเรียนสามารถพัฒนาความคิด การคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา เกิดการเรียนรู้อย่างเข้าใจ สามารถสร้างองค์ความรู้ได้ตนเอง และมีวิธีรับมือกับพฤติกรรมการบูลลี่ได้ ขั้นตอนการดำเนินงาน การกำหนดเป้าหมาย ได้แก่ การพัฒนาการจัดกิจกรรมจิตศึกษา เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตของผู้เรียน ด้านการบูลลี่ ในด้านการมีส่วนร่วม มีการประชุมครู ผู้ปกครอง ชุมชน และนักเรียน เพื่อปรึกษาหารือ เปิดใจรับฟัง และสะท้อนปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างตรงไปตรงมา และกำหนดการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบ กระบวนการในการขับเคลื่อน มีการอบรมครูเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม กำหนดแนวทางการจัดกิจกรรม ทำแผนจัดกิจกรรม ดำเนินกิจกรรม นิเทศติดตามประเมินผล เก็บรวบรวมข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูล สรุปรายงาน และการแก้ปัญหาและการพัฒนา ผลการดำเนินงาน ประโยชน์ที่ได้รับ ผลที่เกิดกับผู้เรียน ผลการดำเนินงานพบว่านักเรียนสามารถพัฒนาความคิด การคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา เกิดการเรียนรู้อย่างเข้าใจ สามารถสร้างองค์ความรู้เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตของผู้เรียนได้ ผลที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา ผู้ปกครองชุมชนให้การยอมรับในการพัฒนานักเรียน ให้ความชื่นชม จึงทำให้ผู้ปกครองชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาความคิด การคิดวิเคราะห์ของนักเรียนเพิ่มขึ้น 2. โรงเรียนมีความสะอาด มีการพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน 3. นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อคุณครู โรงเรียน เป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีต่อการเรียนรู้ของนักเรียนและครู ลดปัญหาเรื่องผลการเรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์การประเมิน 4. ครูตระหนักในบทบาทหน้าที่และเห็นคุณค่าของอาชีพครู มีศักยภาพในการออกแบบและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้านคุณธรรม และปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นที่ยอมรับทั่วกัน 5. ชุมชนมีความมั่นใจในกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียน ประโยชน์ที่นำนวัตกรรมไปใช้ ด้านนักเรียน นักเรียนเกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ด้านความคิด การคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา เกิดการเรียนรู้อย่างเข้าใจ สามารถสร้างองค์ความรู้และพัฒนาผลสัมฤทธิ์ของการเรียนของนักเรียนเพิ่มขึ้น พฤติกรรมไม่พึงประสงค์ลดลง ตามเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนด มีทักษะกระบวนการคิด ทักษะในการดำเนินชีวิต พึ่งตนเอง และช่วยเหลือสังคม มีผลการเรียนดีขึ้น ด้านครู ครูตระหนักในบทบาทหน้าที่ และเห็นคุณค่าของอาชีพครู มีศักยภาพในการออกแบบและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ปัจจัยความสำเร็จ 1. นักเรียนสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีต่อนักเรียนกลุ่มอื่นๆได้ 2. ครูมีความตระหนักในหน้าที่ของตนเอง เข้าใจแนวทางในการปฏิบัติงานอย่างเป็นขั้นตอน และสามารถนำไปสู่การปฏิบัติอย่างชัดเจน มีการประชุมสรุปงานเป็นระยะๆ เพื่อหาแนวทางในการปรับปรุง พัฒนา และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน 3. ผู้บริหารสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจให้กับคณะครู ชุมชน ในการที่จะนำพาองค์กร นักเรียนไปสู่เป้าหมาย 4. ชุมชนตระหนักและเห็นถึงความสำคัญในการดำเนินกิจกรรมของโรงเรียน และให้ความร่วมมือด้วยดีเสมอมา บทเรียนที่ได้รับ การพัฒนากิจกรรมจิตศึกษา เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิตของผู้เรียน ในด้านการบูลลี่ทำให้เกิดข้อค้นพบและบทเรียนที่สำคัญ ที่สามารถนำไปปรับปรุงและพัฒนาแนวทางการจัดกิจกรรมในอนาคตให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น นักเรียนมีความสุขและรู้สึกปลอดภัย การเผยแพร่การได้รับการยอมรับรางวัลที่ได้รับ จากการขับเคลื่อนการจัดกิจกรรมจิตศึกษา เพื่อพัฒนาและส่งเสริมทักษะชีวิตของนักเรียน ในด้านการบูลลี่ โดยทางโรงเรียนมีการส่งคุณครู ไปร่วมอบรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับโรงเรียนมัธยมศึกษา ในสพม.สุรินทร์เพื่อจัดกิจกรรมให้นักเรียนมีความปลอดภัย และความมั่นคงในชีวิตให้กับนักเรียน ที่ได้เข้าเรียนที่โรงเรียนเมืองแกพิทยาสรรค์ซึ่งการจัดกิจกรรมพบว่านักเรียนส่วนใหญ่ มีความเข้าใจเกี่ยวกับการบูลลี่เพิ่มขึ้น โรงเรียนมีการสร้างแบบสอบถามแบบออนไลน์ เพื่อสำรวจพฤติกรรมด้านการบูลลี่ ซึ่งจะนำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อลดและแก้ไขพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของนักเรียนด้วย ภาพกิจกรรมจิตศึกษา จากการพัฒนากิจกรรมจิตศึกษา เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิตของนักเรียนในด้านการบูลลี่ทำให้เกิดข้อค้นพบและบทเรียนสำคัญที่สามารถนำไปปรับปรุงและพัฒนาแนวทางการจัดกิจกรรมในอนาคตให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น นักเรียนมีความรู้สึกปลอดภัย และมีความมั่นใจตัวเองเพิ่มขึ้น ก็นะครับช่วงเช้านี้นะครับก็พวกเราก็คงจะได้มีโอกาสนะครับมาเจอกันแล้วก็คุยนะครับทักทายกันนะครับให้เราเห็นนะครับความเป็นไปของพวกเรานะครับในแต่ละทุกๆวันนะครับ นักเรียนทุกคนนะครับค่อยๆนะครับหลับตาลงช้าๆสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมานะครับเบาๆ ได้มีความเสียสละ ที่จะเข้ามา เพื่อจะทำให้บรรยากาศของโรงเรียนของเรา มีความน่าอยู่นะครับมีความเป็นเอกภาพ และก็เป็นตัวตนของโรงเรียนของพวกเรา นักเรียนต้องระลึกอยู่เสมอว่านักเรียนเป็นนักเรียนที่ดีเป็นนักเรียนที่มีคุณภาพ มีความเสียสละ ทั้งต่อตนเอง และก็สังคม หลายๆครั้งนะครับที่พวกเราได้มาเห็นกิจกรรมของโรงเรียนของพวกเรา เราจะมีความภูมิใจนะครับในการเป็นนักเรียนของโรงเรียนเมืองแกวิทยาศาสตร์ ที่เราได้มีโอกาสมาร่วมทำกิจกรรม พัฒนาสังคมกิจกรรมจิตศึกษา ซึ่งพวกเราได้ประพฤติปฏิบัติ จนเป็นวิถีของโรงเรียนของพวกเรา หลายๆคนนะครับอาจจะมีความทุกข์ หลายๆคนอาจจะมีความสุข มีคนฟัง อาจจะมีเสียงหัวเราะ มีน้ำตา แต่อย่างน้อยๆพวกเราก็ได้รับรู้นะครับถึงความรู้สึกของพวกเรา ที่พวกเรานะครับได้ประพฤติปฏิบัติกันมา เพราะฉะนั้นจิตศึกษาเป็นกิจกรรมที่ทำให้พวกเรา ได้ระลึก รู้จักตัวของพวกเราเอง ฝึกในการข่มใจ ยอมรับฟัง ความคิดเห็นของเพื่อนๆเป็นผู้ฟังที่ดี เป็นผู้พูดที่ดี ให้เกียรติซึ่งกันและกัน เราจะได้มิตรภาพได้ความรักจากเพื่อนๆจากคุณครู จากน้องๆที่พวกเราได้ประพฤติปฏิบัติ ตัวอย่างนะครับที่ดีให้กับน้องๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราต้องมีความภาคภูมิใจในตัวของพวกเรา ภูมิใจในการเป็นนักเรียนของพวกเรา เรามีความมุ่งมั่น ที่จะประพฤติปฏิบัติ ตนให้เป็นตัวอย่างที่ดีแก่น้องๆเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นลูกศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ ช่วงเช้าก่อนที่เราจะเข้าเรียน ให้พวกเราได้ทบทวนนะครับเรื่องราวที่ดีที่ทำให้เรามีความสุขที่ทำให้เรายิ้มได้ พร้อมที่จะ มุ่งมั่นนะครับในการเรียนของพวกเราในแต่ละวัน ดังนั้นสิ่งที่เราได้ประพฤติปฏิบัติ ก็ถือว่าเป็นตัวตนของพวกเราเป็นวิถีของพวกเรา ที่จะทำให้เรานะครับเรียนรู้ได้อย่างมีความสุขและก็มีพลัง พร้อมที่จะเป็นอนาคตของชาติ ต่อไป นักเรียนทุกคนก็มีโอกาสเริ่มช้า วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่เราได้มีโอกาสนะครับมาร่วมนะครับกิจกรรมของพวกเรานะครับกิจกรรม วันนี้ครูมีนะครับหัวข้อนะครับที่จะทำให้พวกเรานะครับได้พูดนะครับและก็แสดงออกนะครับก็คือหัวข้อของครูคือสงครามกับความอยู่รอดนะครับโดยครูกำหนดสถานการณ์คือว่าจากสถานการณ์การสู้รบนะครับระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับซึ่งมีแนวโน้มจะมีความสวัสดีใหม่เลยครับ
สำหรับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนะคะก็คือจะส่งผลกระทบต่อทั่วทั้งโลกค่ะแล้วก็ จะมีผลกระทบในหลายๆด้านและจะเกิดผลกระทบกับประเทศเราแน่นอนก็คือ อาจจะทำให้เสีย ทรัพยากรมนุษย์ไปค่ะแล้วก็เศรษฐกิจตกต่ำคนในประเทศมีความวิตกกังวลค่ะแล้วก็ค่าของเงินลดลงค่ะ